ก่อนภาพจะมีพลัง… จิตใจต้องสงบ ก่อนถ่ายงานใหญ่ ผมไม่เปิดกล้อง แต่เปิดใจแล้วขับรถออกนอกเมือง ไปยังดินแดนที่เงียบกว่าเสียงชัตเตอร์ เมืองโบราณศรีมโหสถ ปราจีนบุรี และเมืองโบราณดงละคร นครนายก ไม่ใช่แค่ที่เที่ยว แต่มันคือที่ที่ “พลังบางอย่าง” ยังคงสั่นสะเทือนอยู่ใต้พื้นดิน เมืองศรีมโหสถเคยเป็นเมืองใหญ่ในยุคทวารวดี ราว 1,500 ปีก่อน ตรงนั้นมีโพธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาประทับ มีสระน้ำที่ว่ากันว่าใช้ชำระก่อนเข้าเฝ้า และมีพระคเณศศิลาทรายกลางทุ่งที่เหมือนรอคนใจนิ่งพอได้ยินเสียงท่าน ส่วนดงละครเคยเป็นคูเมืองสองชั้นที่มีทั้งตำนานและหลักฐาน มีคนเล่าว่าในคืนเงียบๆจะได้ยินเสียงละครลอยมาตามลม แต่สิ่งที่ผมได้ยินคือความสงบที่ชัดกว่าคำพูด คือพลังของแผ่นดินที่ไม่ต้องโชว์ตัว แต่มีกับทุกคนที่มาเยือนสำหรับผมการถ่ายภาพไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิค มันคือการถ่ายทอดความรู้สึกออกมาผ่านภาพ และความรู้สึกเหล่านั้นมักไม่ได้มาจากแสง แต่มาจากพลังในตัวช่างภาพว่านิ่งพอที่จะฟังสิ่งรอบตัวมากแค่ไหน ที่เมืองโบราณทั้งสองแห่งนี้ ผมไม่ได้ไปเพื่อหาฉากแต่ไปเพื่อล้างเลนในใจให้ใส เมื่อใจเรานิ่งพอ เราจะเห็นแสงที่ไม่ใช่แค่แสงแดด แต่เป็นแสงภายในที่จะสะท้อนออกมาบนภาพโดยไม่ต้องแต่ง เพราะภาพที่ดีไม่ควรแค่คมชัด แต่ควรชัดเจนในความตั้งใจ และบางครั้งก่อนจะทำให้คนอื่นอินกับภาพเราต้องอินกับชีวิตตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าคุณกำลังจะถ่ายภาพงานที่สำคัญ ลองแวะไปยืนกลางเมืองที่มีอายุกว่าพันปี ปล่อยให้มันเติมพลังให้คุณ ก่อนคุณจะส่งพลังนั้นกลับออกไปสู่โลก